สวัสดีครับ ผมหมอแอ้ เดอะเมจิกแมนนะครับอ่าวันนี้เรามาเช็คดวงชะตานะครับของคนวันพฤหัสนะครับในช่วงตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนาของเดือนหน้ากันนะครับอ่าโชคชะตาของคนวันพฤหัสที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับการงานการเงินและความรักนะครับเรามาดูเรื่องของการงานกันก่อนนะครับสำหรับของคนวันพฤหัสคนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่จะโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานที่เกี่ยวกับดวงบริวาร เช่น ถ้าเป็นเจ้าของกิจการจะโชคดีในเรื่องลูกน้องและลูกค้านะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเจ้านายคนนะครับ หรือว่าเป็นช่วงที่กำลังอยู่ในการสร้างทีม แปลว่าจะโชคดีเรื่องของทีมเวิร์ค เพราะฉะนั้นดวงของการงานของคนวันพฤหัสจะมีดาวบริวารเป็นอุปถัมภ์นะครับ ซึ่งหมายถึงเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดี การเปลี่ยนแปลงของคนวันพฤหัสชาเปลี่ยนงานใหม่ลงทุนใหม่ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศทั้งทางตรงทางทางอ้อมนะครับ จะ